สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็กลับมากับ
ยังไม่ได้ตัดเสียงมา
A Capital อีกแล้ววันนี้เป็นการชนกันระหว่างอะไรครับ
ดากอน
ดราก้อน
ดราก้อนกับดราก้อนครับ
ดราก้อนกับดราก้อนนะครับ สายกาก้านะครับ
คู่นะฮะคราวนี้ก็อยู่ที่ว่าใครจะเริ่มหลังนะฮะ
ก็ ประมาณนี้นะครับมาดูกันซิว่า
ใครเริ่มหลังตอนนี้
เราขอแต่ในเก่งกี้ขอยืมหน่อย
จะยังไง ไม่ให้ครับ ด้านขวา ด้านขวานี้จะอ่า แล้วแล้วมันไม่เหมือนกันยังไงวะ
เออ
ผมไม่อยากเปิดกองมาอ่านเทคไง
อ๋อโอ้ไม่อู้มันเล่นมันเล่นมัน
พี่แกทำไม
เออ
เล่นฉลาด
มันมัน
300 IQ
มันบังคับไหมวะ
คือ
อ๋อมันบังคับด้วยไอ้เหี้ยโอเคกูใจละ
มิกเริ่มก่อนไหมนะครับ
เอาแล้ว คือฝั่งขวานี่คือคุณมิกครับ คุณมิกมือค่อนข้างไม่ใช่มือดิ คือเสริมแล้วดีกว่ากับทีดี แต่คุณทักคุณเต๋าจัดบีทีล้วนนะครับนี่บอกกันอย่างนี้เลย
จังหวะลอยทำอะไรไหม
อุ้ยเย็นเคจังหวะร้อยว่ะ
ลอยไปเรื่องของมึง
โอเคลาลาลอย
เล่นง่ายขึ้นไหมมิก
ง่ายดีโคตรสบายเลยอะ
มันมีแต่ใบไม่อยากใช้ทั้งนั้นเลยอะเขาได้เปรียบหมด
สองคิ ชีอี
อีโวมา
เลยเตพวกนี้
โวผ่านเทิร์น
ไอ้เนี่ยตัวเปิดสุดละ
ประกาศใช้ skill แต่ไม่ใช้นี่กูปรับฟาวได้ไหมวันหนึ่ง warning อะไรเงี้ยกูให้หนึ่ง warning จริงนะอย่าท้านะ
เดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้จะเรียกไอ้ดำจะเรียกเป็นดำดีแล้วเนี่ย
เอ้านี่ฉันทำดีเหรอว่าไงพ่อหนุ่มว่า
ดำดี
ไอ้ไอ้ที่ด่าไอ้ไม่ใช่ดำดี
ไง
เออ
ใช่ไหม
สองครี
ไม่ใช่ดำดีไม่ใช่เหรอวะ
ก็ก็มันขึ้นอยู่ดำดีคอมเมนต์
ไม่
มันชื่อดำดีเลยนะเบานั้น
เออ เกตจัว อุ้ย
อ่า เดี๋ยวดิวไอ้ยังกี้เยอะยังกี้
ทำดีเองทำดีเอง
ยัง
แล้วสตาร์เจอกาก้า แล้วก็สตาร์เจอยังกี้ โอ้โห
แล้วก็อ่าเอ็นเชนเอ็นเชนยังไม่มีใครจัดนี่ให้ผมจัดไหมล่ะ
เพียบ
โอ้ยเกียเบต้าไอ้สัสอีพวกเบต้าเอ้ย
ไม่เป็นไร กูลงสัตว์กูลงสดก็ได้ ชิบหาย กูลงสดก็ได้
กากี่เกตอ่ะสองเกตเลย
ค่อยค่อยเดี๋ยวพี่ค่อยไปนั่งจัดคนเดียว
สองเกตเอง
กินเบต้าชุยเลย
โอ้เอาสองไลท์ด้วย
ใช่แล้ว
ไม่ชาร์จเลย ยังไม่ใช้เลยเนาะ
โอ้
เยส
คือลือนะ
ทำไรอ่ะ
ได้ยินเสียงไม่เต่ากูตกใจมึงไงเมื่อกี้
เอ้ย
กูหันไปกูหันไปมึงเลย
ไปแล้วครับสามใบ
ไม่แคร์
ติดกันรัวๆ ไม่ดีซีไอเหรอ
ไม่แคร์นะฮะ D DCI แล้วมันมันออกมาอย่างนี้จริงๆ
อันนี้ลงมาธรรมดาใช่ไหม
ใช่
สองไลท์
ใช่ เข้าแบท
ไหน
สองคลิก
ทำอะไรได้ครับ
จัว
กัดจัว
อ๋อ
หนึ่งคลิก
อย่ามึงเยอะจังขอทิ้งมือหน่อย
สองคลิกจัวไป
กาเจอ
หนึ่งคลิกมึงเข้าโซ่ไว้ไว้นี่
เข้าดิ
เข้าโซ
อ่ะเข้า
แล้วก็สั่งลุกใช่ไหม
สองขี
สองคลิก
สองคลิก
ฮ่าฮ่าผ่านนะ
ไอ้มิกขำแห้ง
อ่าอ่าอะไรหลวง
ผ่านนะ
อ่าอะไรหลวง
เฮ้ยต้องมีสองใบเปล่า
โอ้ผมผมน่าจะผ่านแห้งมากกว่านะ
ก็เนี่ยสองใบ
อืม
มีมอนเตอร์
Final Turn
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
มอนเตอร์สองใบเหรอ
วิดได้เปล่าวะ
ตึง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 
มอนเตอร์สอง
ประกาศไว้ก่อน
ตึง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 แล้วก็
เพื่อความหล่อเท่
เก็บไปต้องกี่เกตเมื่อกี้
แล้วก็ใครตัวขี่ลอยเข้ามาตึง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 
เอาเยอะกลับไปก่อน
ตึงตึงตึงเคาน์เตอร์แอคแท
ส่งมอนมาเปล่าเดี๋ยวให้เลย
เขาเดอร์แท็กอะไรไง
มาสิ
เขาตัวแข่งอะไร
มีเคาน์เตอร์แท็ก
ใช่กูกูเขาเดอร์แท็ก
อ๋อ
ก็ก็แค่ต้องอีโวตั้งแต่รอบแรกไงมันยากตรงไหน
โอเคนะ
เออ
โอ้มันไม่มีโซนี่เอามีโซ
มีโซนหนึ่งก็ไม่
อืม
ก็แลกกันหนึ่งที
มอนเตอร์ไหนทิม
หนึ่งทีไง แต่ว่าแต่ว่าทีแต่ว่าทีที่สองมันมันโดนเคาน์เตอร์แล้วก็ตาย
สวย เกรดที่หาพ่อเลย
G G โอไม่รู้ไวกว่าเคาน์เตอร์ไหมนะไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปอ่านเรื่อง ruling ที
กูจะเล่นยังไงให้เกมเหี้ยขนาดนั้น
ไหนยังไงวะ ไม่ไม่ไม่เขาต้องแท็กก่อนจากนั้นมันจบการต่อสู้ต้องจบ
กูพังส่งเลยก็ได้
อ๋อ เออว่ะ
คือเสร็จไฟเสร็จปั๊บถึงจะได้เปลี่ยน
เออว่ะ ก็นามิก็มี How to รอดนะอีโวตั้งแต่รอบแรก
จ่ายสองเกต
อือพ่อง
ดูกาซิอุสสุดเลย
สองโซ
แล้วก็
คิด ไหนละ
การนี้เข้าสู่สนามมีไอเทม
ตีก็ตี
ทีหนึ่งแรกก่อนแล้วก็
ทำลายการ์ดบนสนาม
แม่งกันตั้งหมื่นหนึ่งอะเด็กเปล
อีโว
ตูดมือไงแต่ว่า
ให้จุดหนึ่งใบ
นั่นแหละ
ทำลายการ์ดเลยเหรอ
อืม
เฮีย
อ้าว
อ้าว คุณไม่รู้เหรอทำลายการ์ดทุกใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไหม
อ๋อ
ก็ก็ก็ถือธรรมดาตอนนี้ธรรมดาเรื่องธรรมดา
ไม่ใช่ไหม
ได้
เป็นเป็นเรื่องธรรมดา ไม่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 ใช่ว่ามันออกมาแล้วเทคธรรมดาหมายหมายหมายถึงว่าเทคมันโกงแหละแต่มันเป็นเรื่องธรรมดา
เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ระเบิดใช่ไหม ยิงหนึ่งวัน
หนึ่งก่อน
ยิงมือหนึ่งก่อน
ไอแท็ก
หนึ่งหมื่นแรก
มูฟ
อ่าแล้วก็จบเลย
ตีข้างไหม
เอาไป
ทิ้งใบนั้นเลยแล้วกัน
จีโอ
เอาอีโวมา
เออจีโอจีโอ
ทิ้งใบนี้
สองไลท์สองจั่ว
จีโว
สองเกียร์
อ่าคุณใช้ได้คุ้มค่า
ตัว
แต่ถ้าว่า
กากอยู่
ไลท์หนึ่ง
อุ้ยเขาเป็นตัวเดียวกัน
มันไม่ได้กรีดอ่ะ มันไม่ได้กรีดอ่ะ มันได้ไหล
โซกาเคาน์เตอร์
เขาไม่ถูกทำอะไร
ฮะ
ไม่ถูกอะไรอ่าไม่เป็นไร
อ่าฮะเลียมชาติ
ยิ่งกว่าเหลี่ยม มึงตีกูไม่เข้าอยู่แล้ว มึงคิดอะไรเยอะ
ผ่านเปล่าจีโวจากบนมือ
สวิตช์โหมด
ผ่านแล้วกู
เอาผ่าน
อ่าพลาดแล้ว
กูประกาศอะไรตอนต้นเกมไป
ผ่านแล้ว
เอาไม่ใช่ก่อน อ้าว
final turn อ๋อมาประกาศ final turn
ชาร์จ
นี่คุณขาดหนึ่งไลท์หนึ่งจั่วแล้วนะ
จัวโอ้ ยิ่งกว่าไฟนอลอีกคราวนี้
บอกแล้วต้อง
ปิดได้เหรอ
ยิ่งกว่าได้
มีแค่นี้เหรอเอาไปเลย
แน่เหรอ
ไล่จ่ายไล่หนึ่งครับ เอา monster สองใบ
เชี่ย
ก็พี่เราข้ามไปแล้ว
สุดยอด นี่มันของฟาร์มชั้นยอด
พี่เราข้ามไปแล้วโอ้ไซส์
กาแก
ทำอะไรได้ครับ
เกจัว
ได้ไรไหม
ไม่ได้
ถ้าถ้าถ้าได้นี่คือสเปียร์
โอ้เออวันต้อง
ตืด
เออ
มีนะ
ตืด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 
ต้องมีแอสโลเยียก่อน
เข้าไป
เข้าแบท
ถึงช่องกลางก่อน
มูไหม
โอ้โหโหมูบี
นายเขินแล้วหรือเปล่า
เยดเค
โอเค
นี่แหละของแข็งของกันขั้นขั้นสุดยอดเอา
ยิงกลาง
ระเบิดอะไร
ระเบิดไม่ได้
เคาน์เตอร์ได้เคาน์เตอร์ไม่ได้ด้วย
ใช่ มันเข้าเตอร์กันเองไม่ได้ไง
มาเลย
อืม
แค่แค่สามพันเท่านั้น
หมื่นหนึ่งเองเบาๆ
มวยเย้
ใช้คำว่าเอง
ก็ก็หมื่น
ตี
เขาบอก
กันยิงหนึ่งไลท์พี่
ตี ยิงกลาง
อืมไอ้กูเพื่อน
เคาน์เตอร์มา
ไลท์
ตู้ม
ตี
อ่าไม่เป็นไร
ยิงหนึ่งไลท์ทิ้งมือหนึ่ง
จะไม่ได้แท็บ
ไล่อะไรครับ
มือหนึ่งแล้ว
กลายเป็นทัวร์สวิตช์โหมดครับ
จริงครับโอ้โห
จีโวจากมือ
เฮ้ย
บลัสโหมด
นี่ไง เรียบร้อย เมื่อเข้าสนามครับ บวกหนึ่งคลิ
รับละ
แล้วก็เมื่อเข้ามาด้วยจีโวจะ
ผ่านแล้ว
ตีเข้าเหรอ
ไม่สามารถยกเลิกได้ครับ
อะหมื่น
โอ้วาริจานา
อ๋อ
มี penetrate ไหม มี double
เพนสี่
ไม่จบ
มีเพนไหม
มีแฟนด้วยเหรอ
มีเพน เอ้ยไม่มีว่ะ
ไหนวะ
ไม่มี มี double
ไหนวะ
อ่าดับเบิลตีก่อน
บ้าจริง
แล้วก็อีกสี่
หนึ่งเกตนายอะ
เฮ้ยตัวนี้โดนระเบิดได้เปล่า
หนึ่งไลท์
มันมันเหลือตัวสุดท้าย
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ลืมลืม
อ่าแล้วก็
เนี่ย
มีอีกเหรอโอ้
ผ่าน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 
เฮ้ย
โหทำอีกนะ
จิบหายแล้ว
ไอ้ไอ้
น่าจะได้
ไม่ตาย
อะดูดิครับคุณมิกยาสามารถแก้สถานการณ์ได้ไหม
เอาเอาฝ่ายนอเทิร์น
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วเหรอถ้ารอบนี้ไม่ได้กูปรับฟาวได้ไหมประกาศ
ต้องได้แล้วแหละจังหวะเนี้ย
เดี๋ยว
คิดว่ามือจะดีขนาดนั้นเลย
ใช่ มือผมดีมาก
อ่าลองดูกาก้าลงมา
อะไรคุณเล่นกันไม่คล่องเลยตรงนั้นเล่นอะไรกัน เหมือนพวกชิปมังทะเลาะกัน
ชิบมัง
เปล่านะ ได้หนึ่งเกตสองเกตหนึ่งตัว
กาก้าเข้ามา
ได้หนึ่งเกตเลยจ่าย
พี่หนึ่งพี่ได้หนึ่งเกตผมไม่ผมได้สองเกตหนึ่งตัว
ถ้าเขาถ้าเขาเกรดเหลือหนึ่งไหมอะ ถึงจะได้จวน ไม่อะไอ้ที่ว่าเอาเกรดทั้งหมดเข้าไหม
เอาเข้ามาเข้ามา
เอ่ อ
ลงไหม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 ลงเลยไหมลงไหม
อย่ารีบอย่ารีบ
ถ้ามียังกี้ไปอื่นได้โจทย์เลย
ไม่ใช่ใช่ไหม
โอเค
อ๋อ
เอาไปเลยเอาไปเลย
แล้วแล้วมันมีตัวเดียวนี่อ๋ออ๋อมีข้างอยู่
เอาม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 า
ยังกี้หนึ่งเกตนาย
ได้ โอเค
หนึ่งไว้นาย
ไปอื่นดีกว่า
ลงตบ
ไม่ให้ย้อน
FC มาทักถามแล้วใส่อะไรได้ไหมกูเพิ่งยังไม่ได้จัดเลยไอ้หนู มันถามกูแล้วเหรอ
ลง สกิล
เขามาถามอะไร
เนสหนึ่งเกตไม่ได้
แอก
โอ้โห
จ้ะ
เขาถามมีน้องมาถามครับว่าอยากใส่ Destroyer ในดากอนสวายได้ไหม
ไม่บวกอะไรเลยนอกจากเพน
เพราะมันติดมังกร
รู้ไหมอ่ะ
มี
เออมันไม่มีมูฟไอ้
ไม่ได้
ไหมอ่ะ
เหี้ยลืมสองคี
กัน
หนึ่งเกตพี่
จั่ว
ดับเบิล
เพราะว่ามันอยู่ในรถไงดิวดิวนึกออกไหมมัน
หนึ่งไอพี่
คีอีโว
อยู่ในรถไง
ใช่มันใช้ไม่ได้
เอามา
ได้เหรอะ
หนึ่งคี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาบอกแล้วแต่ว่ายังใส่ไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ย
ดับเบิลทริปเปิลสองคีดับเบิล
โอเวอร์ไซส์ไอ้เหี้ยเลย
ตี
พี่ได้หนึ่งเกียร์
เดี๋ยวนะเอามันวาง
สวิตช์หมด
ผมไม่สองเกียร์ได้ผมให้หนึ่งจั่ว
ทับนะ ก็บวกสองไลท์แต่นี่สี่คี
สองจัว
พี่ทิ้งมือหนึ่ง
ไอ้สัส
ผมจั่วสอง
จัวเฉยๆใช่
ก็ตายแล้ว
กูตายแล้ว
โอเค
ลงไปนี่
ก็จบก่อนนะ เป็นของกูอะทำไงได้
ไอ้นี่ลง
เออ
เลสหนึ่งเกียร์
จ้ะก่อนแต่
ถูกกว่า
ทิ้งมือ
เขาใช้ของธรรมดามันเลยนะไม่เกี่ยว
บอกแล้วมันเก่งไอ้
ไม่ไม่ไม่
ใช้เหี้ย
เหี้ย
เออเออ
อะไรเลย
รอดูเกมถัดไปกับเกมที่สองเป็นคุณมิกเริ่มก่อนเชิญได้เลย
มาต่อต่อมาต่อมา นี่นะ
ดูซิว่าจะทำยังไง
ถ้าปล่อยฉันรอดอีกคืนสองแล้วก็แต่ก็จะจบ
โอ้ ไม่ต้องทำยังไงจะ
แต่เขาไม่มีเกต
ดูดอ
อย่าไม่ไม่อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจะทำยังไงก่อนจะเล่นยังไงก่อน
นี่แค่ไม่มีการบิด คุณดู
นี่แหละสุดยอด
สุดแข็งแรงของพี่ใช่ไหมวะ
มันไม่ได้เอาไว้ใช้อย่างนั้นสิ
เอาพี่หมดเลยวะน่ะ
ฮะ
ใช่ปะ
มันไม่ได้เอาไว้ใช้อย่างนั้นสิ
อ่า
เออ
จองเล่นไหม
จงออกมา บัดดี้คอ
เล่นต่อเล่นต่อต่อคุณชอบมากเลยยังกี้อยากเล่นอะไรดีกว่าสนุกเกมนี้มันดุบอกเลย
คามอน
มันหนุกหมดแหละของ
ทุกคนทุกคนเขาเนี่ยแหละ
แต่ถ้าตัวเองจัดเองเป็นเด็กเดียวกันไม่หนุก
อ๋อไอ้เหี้ยการ์ดเน่าโอ้ไอ้เหี้ยอะไรวะโอ้
เดี๋ยวได้ข่าวว่าที่ที่วางนั้นเด็กกูใช่ไหม
เดี๋ยวมึง
อ๋อ
ไม่เด็กมึงอารมณ์กับเขาแล้ว เขาอยากจะเล่นเด็กหนึ่งร้อยใบ
อุ๊ย
ซุปเปอร์ก็อตยังกี้
ยังกี้แปดใบไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะแปดไปเหรอ
ไงยังกี้แปดใบไง
ใช่เป็นการ์ดเปล่าไงที่เหลือเป็นการ์ดวานิลา
จื้อ
สามารถแทนกันได้
อ่ะ
สมมุติเจอใบนี้แล้วก็ออดใบนี้ขึ้นไปที่หนึ่งแล้ว
ใบนี้คือใบที่ที่หนึ่ง
พอเจอใบที่ห้ามันก็เป็นเป็นวานิลาไอ้ยเป็นแบบการ์ดเปล่า
อยากลองเล่นแวนอ่ะ
ใครเริ่มก่อนพี่
รอรอพรุ่งนี้ครับ
เล่นกับผมไหมตัวเดียว
เดี๋ยวนี้มันเยอะมากเอามานี่ก่อน
บัดดี้คอ
แน่นะ เออ โอเคโอเคโอเค
แต่เย็นๆ ไปอ่านกฎก่อน
ผมเล่นเป็น
นี่มีวิธีการสอนอยู่นี่ครับ ดูนครับมารอน
อ่ะแล้วมันช่วยอะไรวะเฮียนี่มันของเก่าไอ้สัส
อ๋ออ๋อ
ลง เกต
โอ้พี่
จัว
ผมเล่นเป็นแล้วมัน skill ก็เหมือนเดิมมันเลย
มือผมโคตรโม้บอกเลย มือโคตรโม้อะ
ได้ Overlord โคตรดีเลย
ก็เทิร์นจั่ว
ไม่ใช่มือโคตรโมแล้วล่ะ ดิวโคตรโมอ่ะ
เยี่ยมงดูดิมึงดูดิ เตาดูดิดูรัวๆเลย ขอให้ขอแค่เขามีเกมการเยอะดูไปเลย แล้วกูชนะแล้วเถอะนะ
แล้วเขามีเกตไหม
เอาเริ่มเลยมิกเอาเต๋า
นี่ไง
เอาตายอีกแล้ววันนี้
อ่ะอ่ะอ่ะ skill แล้วบอก
แต่ไรพูดเจ
พี่
อะไร
เข้าแบทเทิล
ระวังนะมัน
ไหนดาเกต
อะไรวะมันคือคนแหละโกใหม่ DLC เสริมเหมือนกับที่สี่
เข้าไปเลย
มาดิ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 
สองเลย
สองขี้เหรอ
อ่าดับเบิล
ดับเบิลอย่างนั้นเหรอ
เออ
อือหือ
G E O
เฮีย
G E O เอาจัวมา
ดิงดิดิง
มาเป็นคอร์สให้ฉันซะดี
ฟอฟอ
บ้าน่ะเขาจะเอาตายอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
ขี่เดินรถเปล่า มีการมีการห้ามรถขี่เปล่า
อุ้ยอุ้ย ไม่มีไม่มี
อ่า
มันไล่ในเมในฮะโลคีอ่ะ
ไล่ก่อนด้วย
อ่ะ
ลบไปสองคีพอ
สอง
หนึ่งอสองขี
ดับเบิลแล้วก็สวิตช์หมด
เฮ้ยขี้ขี้หายไปนะคิดดีๆนะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไม่ปื้อ
ก็ได้สอง
ๆได้
เออ เอามาแค่นั้นไง
ไม่มีขี้เอามาตีได้นี่หว่าโดนลบไปหกพัน
เอามาขารับไง ใช่ เหลืออยู่พันเดียว แต่การแค่จะตีเข้านะ
อืม
ผ่านนะ
ก็ขึ้นเหรอ
นะ
ก็ต้องก็ต้องผ่านอะไรหลวง หลวงเมากามานี่
ไม่วันเพอเธอ
โอ้ยอีกสองร้อยเอง
อืม
เราจะได้หลอกแล้ว
แม่งเอ้ย สุดยอดอ่ะไอ้เหี้ยจะบอก
ไรจั่วไรจั่ว ไรจั่ว อันนี้เหรอ ใช่ไรจั่ว
ว่ามา จะว่ายังไงดี
อ๋อ อันนี้
อุ้ยเชี่ยตกใจ
แล้วก็
จะว่ายังไง
สกิลอันนี้
เออว่ะลืมดูเขา
สองเกต หนึ่งจั่ว
จะว่ายังไงอามูไป
เดนเดน
ไม่ ต้องเป็นซาไปเพนเทอร์ปะต้องเป็นซาไป
เดนเดน อะไร
ตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึง
เฮ้ย
ตื้อดึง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 
ลิขสิทธิ์นะ
นี่มันแบ็คแพนเทอร์ชัด
ลิขสิทธิ์ พิงแพนเตอร์วะ
ๆ อ๋ออ๋อ
อ๋อด้วยเสียงใช่ไหมด้วยเนื้อเสียง
ใช่
อ่ะ เกจัวไปออนแอร์
อันนี้ได้แค่เกจจัวอย่างเดียว ถ้ามีใบอื่นใช่ไหมเข้ามามีใบอื่นใช่ไหม
ใช่
เข้าไปเข้ามาอย่างเดียวไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้เลย
บ๊ายบาย
เอานายมองไม่หยุดเลยนะ มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูผิดอะไรก่อน
ฉันเลยมองตามนายเลยเนี่ย
เรา
อ้ามปีไหนแล้ว เร็วจังวะ
ให้มันได้อย่างนี้สินะ ฉันกะไว้แล้วเชียวว่านายคงคิดเหมือนฉันสินะผ่านนะ
คนเก่า โตกันใช่
ผ่านนะพี่
แอคแท็กซัตต่อเลย
มันจบแค่นี้เหรอพี่
ไอมิกเนี่ยนั่งอยู่
จั่วโอ้ย
เอาไป
มันต้องอย่างนี้มือกู
เนี่ย เด็กม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เด็กมสอง
เอาไงอ่ะ มาลืม
โตกันโต
ใช่ ใช่
โตกันเร็ว
ก็เขาเข้าใจพี่นะ
แว่นน้อยแว่นน้อย
ผมไม่ผมโต
แบบมาเล่นตั้งแต่
แว่นยักษ์อ่ะ
ผมโตไวอยู่
เด็ก
แว่นน้อยแว่นยักษ์อ่ะได้เยอะ
แล้ว
ๆไอ้ใช่เป็นน้อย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 
แว่นน้อยแว่นยักษ์แว่นน้อย
ต่อไปแล้วกูบอกเจนะ
ลิงที่กลางไว้สันมึงรุง
ได้หนึ่งเกตพี่ หนึ่งไรพี่
โซกัดเคาน์เตอร์
ปะคุ้มเลยนี่
ลงดอก
เออ
เจ็ดไหม
มี skill อะไรบ้างอะ
ทริปเปิลแท็ก
เหลืออีกหนึ่งที
พี่ชาร์จหนึ่งเกต
อ่าว่ามาว่ามา
เอามาตะเอามาเพื่อสิ่งนี้
ลิงที่เดิม
พี่ชาร์จหนึ่งเกตก่อน
ตัวนั้นระเบิดได้ไหม
โซกัดเคาน์เตอร์แท็ก
เหยียดเคอาจี
ได้หนึ่งเกตนะ
โว
double ไหมอันนี้ double ไหม
หนึ่งเกตพี่
ดับเบิลไปแล้วดับเบิลไปแล้ว ไม่ใช่ลิงก์แล้ว
ยังไม่ยังไม่ใช่ดับเบิลแต่ว่า
หนึ่งไลท์
เดี๋ยวไม่
เดี๋ยวมันโดนระเบิด
อ่า
โซน
กูไปทักกูไปทักกูไปทัก
โอ้ไม่ไม่ต้องใจเกตลืม
อ่า
อ่าเหลี่ยม
ขายมาไงขายกลับ
เลสนะเจ้าสองนี้ขึ้นมือนะ
ว่ามา
นะด้วย พี่นัทไม่ต้องนะกับมัน เพราะว่ายังไงมันก็ทำไม่ต้องไปนะกับมัน
ไม่ดีนะ
เออ
ผ่าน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 
มันก็จะวนอยู่อย่างนั้นแหละ
เข้าเธอ
มันไม่มีแกมบิดแต่ว่าหนึ่งเกตพี่
รอ
อะไรของ
หนึ่งไลท์
คันไง
กูว่าบิ๊กไปนั่งเล่นคนเดียวทั้งคืนหลายชุดนี้มานั่งเล่นคนเดียว
สังคังเลยกูว่า
อ๋อมานั่งเล่นกับไลเท อยากรู้ว่าไลเทชนะไหม
เออ
จบแล้วพี่ว่าเปลี่ยน meta
แค่จ่ายหนึ่งเกตระเบิดการ์ดสามใบนะมึงก็โคตรเก่งเลย
ไม่หนึ่งจั่ว
ดิวเคอยังสู้ไหวไหม
ฟอร์รีเทิร์น
ไหวถึง
สกิลอะไรอ่ะ
ศูนย์สาม
ดีขึ้นมือทั้งหมด แล้วก็ฮิวหนึ่งไลท์
ลง เฮ้ยเดี๋ยวทุบทุบทุบโอเคผมใส่แล้วก็เลส
เหมือนหมาเหมือนหมาในกันเลย
เออมันเห่ามั่วแล้วพอเดินไปใกล้ๆมันหนี
อ้วนนะ
มันเก่งแต่ปาก
ลง ลงมา
หนึ่งเกตพี่
เอ้ย เก่งแต่ปากเหมือนมิกเลย
ใช่
อืมใช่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 
หนึ่งไลท์
บ้าเนี่ยเขา buddy call ทั้ง flag แล้ว buddy call ทั้ง buddy
โอ้โห
คว่ำ flag ไปแล้ว โดนปิด flag
ลง
ยังยังยัง
ที่ชาร์จหนึ่งเกต
ไม่มีไงคือไม่ได้หยิบทีดีออกมาจากบ้านผิดอะไรอ่ะ
ผมไม่สองเกต ผมไม่อยู่จั่ว
สุดยอดจริงๆนี่ครับ ทุกคนดูนะครับใครบอกว่าซื้อ
ส่วนยังกี้
โอ้
สี่กล่องเล่นไม่ได้ ไม่ต้องพึ่ง TD ครับ
กูเอาตาย
BT รัวๆใช่ไหมคุณดิว
ใช่เรนเจอร์เล่นได้เลยถึงมือ
อีรอยอดทุย
ลองท้ายเลยกันพี่มันมันลงพวกสามไปละพวกสี่ไปละ
รอนั่นดิคุณดูความน่าเกลียดเขาดิ คุณต้องห้ามใช้จะได้เท่าเทียมกัน
ผิดอีกแล้วนี่
แค่แค่
ไม่ถือ
TD ก็ต่างแล้วนี่คุณมาเสริมเหรอ
แล้วแค่มือหนึ่งไม่นี่กูก็ตายแล้วมันเหตีมานี่
สกิลลีดเจนกี
ติงไง
ไม่ถือก็แบท
มันถือแล้วมันโหขี้แล้วไอ้สัส
ขึ้นมือ
หนึ่งจิ
ไม่ว่ามาเจอ
มึงตัดข้างก็ได้นะ
เออไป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 สอง
ข้างหน่อยนะ ข้างหน่อยก็ได้
หนึ่งเกมพี่
ดับเบิล
แล้วเมื่อกี้ลบไปยังหนึ่งคิ
จ่ายไรดูโซ
ลบ ลบแล้ว
หนึ่งล้าน
อ๋ออ๋อ
สองวิ
ข้างหน่อยก็ได้
ไม่ไม่ข้าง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 เรา
ไม่มีตัวการเลยไปดิ
หมดแล้ว
เราจิตใจต่ำซามากพอ
เออมีโอกาสเนี่ย
ตีไม่ได้แล้ว
ดับเบิล
เหรอ
ตีอ๋ออ๋อใช่ใช่ลืมไปได้ได้
อ๋อ อ่าดับเบิล
เฮ้ย
เบิดแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเบิ้ลไปแล้วเบิ้ลแล้ว
เบิ้ลไปแล้วเบิ้ลไปแล้ว
ไอ้เชี่ยนี่
ไม่เป็นไร
ไม่ข้างเลยเหรอ
ต้องจั่วได้ยังกี้อีกใบหนึ่ง
ไม่
โอเคอะรอดูเกมถัดไปแล้วกัน
เพิ่มมา
แหม่
มึง
ผมต้องบวก
เร่งเลยแล้วกัน speed ติด speed
ผมบอกแล้วให้ผมเริ่มก่อนดีกว่า
เกมตัดสินใครชนะครับ
มือมือเมื่อกี้คือต้องคือต้องเริ่ม
ผมผม
เอาเลยลุยเลย ใครเริ่มก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณมิกเหรอ
ให้เลือกทีใครเริ่ม
มีกันก่อนมีกันก่อน
เริ่มหลังบ้างเริ่มหลัง
โอเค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 
เดี๋ยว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 อย่ารีบ ถือขี้ก่อน
เออรีบรีบรีบไม่ไม่ไม่
กูจะเอาเกียรติให้มึงหมดหมดเลย
มึงเริ่มก่อน
นะ
สวยจริงๆโอลอด
ไอโซดา
เออนะฮะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับ Buddyfight
อ่ะกันละครับ
ก็ไม่เกี่ยงอะไรแต่เราแต่เราชอบไงมันสวย
เอาเร็วเร็วคุณอย่ามานั่งเสียใจชาร์จไปดิ ไอใบ generic อะ
เออเรายันทีอยู่ซ้ายสุดอะมึงเรามึงลงมาดิมึงใช้ไปดิ
นั่นจะมาเหลืองรักแล้ว
ทำพี่นี่ลงบัดดงบัดดี้ บัดดี้ก็ไม่จ่ายเข้าทีไรเทก็ไม่คืน
เออ
เออ
สลีปก็ไม่ให้ไอ้เหี้ยแม่งต้องเป็น
ไม่คืนแล้วจังหวะ
อะไร
คนยังไง
เนี้ย
เอออะไรเอออะไร
นี่นะครับใครอยากรู้ว่าพฤติกรรมอย่างนั้นเป็นใครนะพิสิทธิ์ศรีสุขใสนะครับ
ผมรุ่นหลังใช่ไหมพี่ให้ผมเริ่มก่อน
โอ้
ไปหาในเฟซเลย
คล้ายๆครบเลย
คล้ายๆธัญเทพ
ขึ้นหน้ามันหน้าเฟซเลยนะฮะท่านประจานได้เลยนะฮะเรียนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งในนครศรีนะฮะ
ใช่
แล้วคุณเหลี่ยมเอาไรแล้วหลามนี่น่าเกลียดจัดเลย
ใช่เขามีเพื่อนเขามีเพื่อนชื่อ
พูดขนาดนี้เลยเหรอ อย่าพูดอย่างนั้นสิ ผมไม่ใช่เพื่อนเขา
เขาชื่ออะไรนะ
จับผิดคนแล้ว
เอาชื่อธัญเทพพง
ผมไม่ใช่
โอ้
กระจา
ตัดเฟซเขา unfriend ไว้นะครับไม่
ไอเต๋าเป็นคนตัด
ไม่เป็นไรครับ
ผม unfriend แล้วครับ
ต่อกี้ไปต่อกี้
ท่อนนี้ผมจะเก็บไว้นะครับทุกท่านฮะ
ต่อกี้เบาๆ
เอาไป
เออเชื่อ
คือทุกคนในนี้ครับมีอารมณ์สุนทรีมากครับ แต่ถ้าใครอยากสุนทรีกว่านี้ก็สามารถไปติดต่อครูนัทเรียนดนตรีได้ครับ
ธัญเทพพง
ยังสอนอยู่นะ
ใช่ครับสอนฟรีครับ
เออ ไอ้เหี้ยขายของจัดเลย
สอนดีมากเลยครับผม
ใครสนใจก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้สอนสอนหมดเลยสอนอะไรบ้างครับ
ลงมา หนึ่งเกตหนึ่งจัว
สอนกีตาร์อูคูเลเล่เบส
กีตาร์
โอ้อย่างนี้นี่เองครับ
กีตาร์อูคูเลเล่เบสนะครับขับร้องสอนไหมครับ
ครับ
ขับร้องสอนไหม
คนอื่นสอนครับ
กู
อ๋อมีแต่แต่ก็มีเอาง่ายๆว่า
กูเอามาบวกครีเฉยๆก็ได้ไอ้
มัน
ดนตรี
สัตว์
เป็นศูนย์เรียนที่ดนตรีเลย
มีครบทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่
ที่ดีนครเลยครับผมแนะนำเลยได้ไหม
อ่า มีช่วงนี้โควิดก็ออนไลน์ได้นะไม่เกี่ยง
ใจหนึ่งเกตพี่
อุ้ย
เช่นมีตาย
ใจหนึ่งเกตพี่
เฮ้ย ไม่แน่ไม่แน่
โคตรร้ายอ่ะ
ไม่น่าไม่แน่ น่าจะตายจริงแหละ
บอดี้คือนักเลง
อ่าสี่คลิ
เชี่ยสี่คีสามทีคิดเอาดิ
ยกเลิกได้นะ
เออยกเลิกได้หนึ่งสองสามสี่
ยกเลิกได้เหรอออกมาธรรมดาใช่ไหม
ดับเบิล
หนึ่งสองสามสี่
เรียบร้อยครับ
หนึ่งคลิ
สองขีดผ่าน
จ่ายไรเข้าโซ
เนี่ยถ้าผมลืมก่อนเปิดแค่นี้แหละ
ลูก เฮ้ยแต่แค่จ่ายเข้าทรงไม่ต้องจ่ายเกต
บอร์ดที่พัง
ใช่
โคตรเก่ง
เออเขียนมาเดี๋ยวเดี๋ยวช้าก่อน
นี่เหรอ เยี่ยมีจีโวบนมือ
จีโออะไรอ่ะ
พี่จะเล่นแอสโทโลเกียแบบไม่มีเกียรติเลยเหรออะไรนี่มัน
อ่า
นั่นน่ะมันมีจริง
เก่งจริงๆเลยอ่ะ
ๆ ด้วยไอ้เหี้ย
เราผ่าน
อุ้ย
อ่า
ผ่านเลยเหรอ
เออ
เขาให้โอกาสนาย
ขอบคุณ final turn
ขาดเกตขาดเกต
เฮ้ย เขา final turn ตื้อดื้อดื้อดื้อใครโทโยกิ
ไอ้เชี่ย item
อะไร
โผล่มา
นี้แม่งไก่
บนมือนายอ่ะอ๋อ
จริงๆ
ดาร์กคริสตัลนี่นะ
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แน่เลยอ่ะ
ไม่ไม่จริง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 ๆเมื่อกี้จริงๆเมื่อกี้โลภไม่จริงๆเมื่อกี้โลภถ้าไม่โลภคือชนะแล้ว
ไม่ใช่แอสโทริซึมต่างหาก
เออ
จริงๆพี่
ใครสั่งให้รูปนี้ไม่ดี
พลาดใช่ไหม
ไม่โลภ
แล้ว
เอาเหรอ
ไม่ใช่พลาด
เป็นพระเอกนี่เดี๋ยวก็ได้เกณฑ์กัน เดี๋ยวก็มีดราก้อนคริสตัลสามใบ
มิกประกาศ final turn มาแล้วครับ จังหวะนี้
ก็ลองดู
หนึ่งไลท์ใจหนึ่งไลท์
ถ้าปิดได้นะ
มาดูกันสิว่าจะเป็นยังไง
เนี่ยมีเปิดสี่
อ่าเอาตายเอา
นำ monster
เอาขึ้นมือใช่ไหม
เขียดอะเอาตายใช่ไหมได้
monster เกียร์ item ลงมาเป็นสองใบ
นี่ไงชาร์จตัวติด once per turn ไหมครับไม่
ที่เหลือเขาเกียร์
ไม่
โอ้โห เก่ง
น่าเกลียด
สมแล้วที่เป็นภาคใหม่ สมแล้วที่เป็นภาคที่ทำเป็นจุดจบ
แอมอย่า
ดู
spoil สิครับเดี๋ยวคนจะเลิกเล่น
ดูครับ นี่แค่
สมแล้วที่รีจักรวาล
ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
จะมีครั้งใหม่แล้วด้วย
ครับ
จะรีครั้งใหม่แล้วด้วย
เราจะพี่นัทเราจะไปขึ้นบนหลังปลาวานกัน
แล้วว่าเลยเหรอ
ไปเล่นเงือกกันนะ
ใช่พี่นัทจะไปหลังปลาวานคนเดียว
แม่ง
เออ
ดู
เพราะเขามีคุณทรัพย์มากมายมหาศาล
เรนเรนเจอร์แค่แค่สี่กองชนะไอโซโลเกียได้อะ
จ่ายไรด้วยนั่นน่ะ
ว้า
เออ
เข้าไป
มันน่าเกลียดไง
กูเดี๋ยวกูไอ้นั่นดีกว่าดักเข้าอะไรเทียมทาน
ไอแท็ก หนึ่งขี้
เอาอะไรอีกใบหนึงเอาเดี๋ยวเอาอะไรขึ้นไปบ้างเมื่อกี้
อ่า CPN พี่นัทลงอะไรบ้างอ่ะ
ไม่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 
double
ทีวีเหรอ
triple
พี่จะเล่นอะไรบ้างอ่ะหมดหมดอยู่ดี
สองขี้
ไม่กูจัว
มันมีอะไรบ้างนะ
double
เวนเรื่องอะไรอ่ะ
มันมี
กูไม่ให้
แวนมันมีโอลา เคิลมีโน
G E O
เรื่องของมึง
วา มีรอยัลคางเงโร
น่าจะไม่เล่น โนวา
G E O
แตก
พี่ก็ต้องเปิดทั้งหมดอยู่ดีไหมอะ
ไม่ไม่พี่อยากรู้ไง
น่าจะไม่เล่นโนวากับ
พี่ก็ขายแยกได้อยู่ดีอะ
ไอ้เหี้ยจะ
แล้วผมเล่นโอลาเคิลนะ
ไม่น่าโลภเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ เอาอะไรเลย
เผื่อจะลงจะช่วยสมทบ
อ๋อชนะแล้ว
รู้ว่าเอาเก่งนะผม
จะใครนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะจะ
ได้ไงอ่ะ
เนี่ยดูบอร์ดดิ
เล่นอะไรบ้างนะ
แบบเนี้ย
ไม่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 ก่อนดูก่อนดูมือดิแบบนี้
เอา โอเค โอเคก็ใครชอบกดไลค์
ไม่มีไอ้นี่ขึ้นมาด้วย
รูปอะไรอ่ะ
กดแชร์ กด subscribe A Capital ด้วยครับ
รูปอะไรอ่ะ
ไอตอนที่กูปาไปจั่วเห็นไหมกินกันติดชาร์เจอร์
ผมสวัสดีครับ มาครับ คลิปนี้เราก็จะมาเปิดหลังกล่องโชว์ครับ ปกติก็คือเราก็จะเห็นกันอยู่แล้วว่าหลังกล่องมีอะไร แต่ว่ามีกล่องหนึ่งครับ ขอหน่อยครับ
ขอหน่อยครับเป็นพิเศษ
ขอหน่อยครับ
อ๋อแล้วแล้วก็นี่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 
ครับกล่องพิเศษ นี่นี่ครับ
ความความ
เอาเอาเอา
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะ
นี่นะครับ
มา คือเป็นหลังกล่องที่ไม่มีความเซอร์ไพรส์เอาซะเลย
ซื้อซื้อ เปซื้อกี่กล่องออกออกแค่ใบเดียวไหม
เนี่ย
อ
ซื้อมา
ยี่สิ่บ
า
ยี่สิบออกใบเดียว
ยี่สิบออกไปเดียวอันนั้นของเราแต่รู้สึกว่า rate ออกโดยทั่วไปก็คือหนึ่งตั้นหนึ่งใบหนึ่งคาร์ตันหนึ่งใบ
ดวงดีถือว่าดวงดี
ไม่ถือว่าดวงหมดแล้ว
ถือไม่ถือว่าดวงถือไม่ถือถือว่าดวงธรรมดา
ถือว่าดวงหมดแล้ว
พี่นัทดวงหมดแล้วนะ
เพราะหนึ่งคาร์ตันคือยี่สิบสี่ใบ
พี่นัททีนี้ CP พี่ต้องไปเติมดวงก่อนไม่นั้น CP พี่จะลำบาก
ใช่ใช่ใช่
มาอันนี้
มาพี่นัทเดี๋ยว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 ผมจะทัวร์วัดทั่วนคร
กาแกนทัวดากอนโซนิกโหมดให้ดวงเขานะครับ
กูกูเดินสามเก้าเจอวัดกูเข้า
นะอันนี้ก็คือ
ไม่ไม่งั้นเราไม่น่าจะมีอะไรไปเปิดซีพีแล้วล่ะ
อันนี้ของพี่นัทนะ
ถ้า
พี่
อ่า
พี่ไม่ชัวร์ก็ซีพี สี่บล็อกไปเลย
อ่าตรงนี้แล้วก็ของคุณเต๋าสี่ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งฝั่งนู้น
ไม่แน่อยู่
เออเนี่ยสี่บล็อกเลย
ของคุณนัสมินะครับ
ของหุ้นด้วย
เราเรียกถึงช่องนั้นดีกว่า
เออ sleeve ของกิฟนี้ต้องใส่เหมือนกับ
ถ้าถ้าได้อะไรก็
deck ไหม
แบ่งๆแล้วเพราะถ้า
ต่าง
ต่างได้ใช่ไหมโอเค
พี่เปิดสี่บล็อกยังไงก็เกินสี่อะ
ไม่ใช่ต่างได้ ต้องต่าง
ยังไงก็เหลือไอ้เหี้ยบอกเลย
ต้องต่างเหรอ อ๋อเผื่ออันนั้น
ต้องต่างหรือไม่ใส่เท่านั้นเหมันจีโซเลย
ยังไงมันก็เหลือ
บังคับเลย
อันนี้แก่ยัง
ไทยอาจจะหยวนๆได้ แต่ของญี่ปุ่นคือไม่ได้
CP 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 พี่นัดจะเปิดกี่กี่บล็อกอะ
เพราะว่าหนึ่งสอง
สี่
ซี
แล้วก็
ร้านอมยิ้ม
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ค่อยพาไป พาไปทิ้งไว้
เอาไอ้เชี่ย
เออพาไปทิ้งไว้นั่นแหละไม่พากลับบ้านด้วยระยะทางแค่นี้
มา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  มาดูกัน มา ทุกคนครับมา
ร้านตรงนั้นแม่งแบบไม่ใช่
มันมีคนดวงดีหนึ่งคนอ่ะ มันจริง ๆ มันต้องเท่าเทียมมันดิ
ใช่ไหม
ฉีกดีกว่ามั้งใบนี้
ฉีกฉีก ไม่อาจอาจจะ
ใบเนี้ย
เตาเตา
นะอาจจะนโยบาย
ใบ
เตา
เดียวกับธนบัตรไงเหลือเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาไปแลกที่บริษัทเราได้
ใบเนี้ย ใบนี้ ซื้ออย่างละสี่ได้อีกชุดหนึ่ง
แล้วก็ฉีกครึ่งแล้วก็เอามาฉีกครึ่งอีกรอบหนึ่ง
เตา
โอ
อ๋อ
อันนี้ใส่กี่ใบเดียวสองไหม
้
สี่
ไม่ต้องใส่ฉีกทิ้งไปมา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 
สี่เลยเหรอ
อ่ะมีมีสองทางเลือก
เปิดเลยแล้วกัน
สี่กับไม่ใส่
เอาคุณเต๋าเปิด
สี่ดีกว่าค่ะนั้น
เช็ค trigger มา
โอ้
อุ้ย
อากิโตะ
แดงแป๊ด
พี่อยากได้เลยอะ
อากิโตะ
แจ็คแจ็ค
โอ้ยแจ็ค
กาก้า
ก
กาก้ามาว่ะ
็ได้กาก้าสีนี้ด้วย
ได้ buddy แล้ว โอ้
อากิโตะ
อากิโตแดงมามามาเจ้าของพี่เอบ้างมา
เฮนชิน
เอาอีกแดงอีกแล้ว
อากิโด
อากิโตะออกน่าจะเหลืองเลย
โอ้แจ็คแจ็คได้เลย
แจ็คอีกแล้ว
แจ็คสอง
แจ็คอีกแล้ว
โอ้โห
อ้าวโอ้
ครอส
อ้าวชิน
ได้ขอ
ชิน
ชิน ชิน
แสดงว่าไอ้นั้น
เอามาดูของพี่นัทกัน เดี๋ยวขยับไปใกล้ๆ
มาคนนี้
มาพี่นัท
คนนี้สุดแล้ว
มา
เปิดแบบพลิก
อ่าเราเปิดใบธรรมดาก่อน
อันนี้เดี๋ยวให้พี่แกะเอง เปิดมาสุดท้ายเลย
ครับผม
ฝั่งนี้ดิครับฝั่งนี้ดิครับแจ็คครับ
แจ็คครับ
ชี้โอ้โห
กาก้าชิน
ชิน
เชีย
กาก้าอีกแล้วมิก
กาก้า
อะ
ปล้น
ไอ้สันบอกกาก้าไปไม่ดิ
ปล้น
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กาก้าอีกแล้วเหรอ
กาก้าไปไอ้สัน
เฮ้ย
โอ้
โอ้
สี่ใบ
หกใบไปเลยไอ้เหี้ย
ชิน
หกใบไหมหกใบไหม
กาก้า
โอ้
เอาเดี๋ยว
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยกาก้า
เอ็มเพลเลอร์ไอกิโตก่อน
พี่นัทขายผมสักใบดิผมจะทำ buddy พี่นัท
เอ็มเพลเลอร์ไอกิโตก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวแล้วก็ใบพิเศษครับพี่นัทเปิด
พี่นัท
อ่ะพี่นัทพี่นัทแกะใบพิเศษใบพิเศษสุดท้ายอ่ะในในนี้โชว์โชว์ในกล้องให้เห็นชัด
โคตรลุ้นอะเปิดนี้ลุ้นจัด
เหี้ย
โชว์ในกล้องเห็นนะ
เลยอะ
ไอ้เหี้ยกาก้าสี่ใบไอ้สัส
ครับว่าร้านเราเปิดได้อะไรบ้างนะครับ เกลือเกลือนจัดนะครับแจ็ค
เนี่ยพี่ไม่
ๆนี่แดงแป๊ดเนี่ย
พี่ไม่ต้องเสียตังค์ไปหาสปอนเซอร์นะพี่
buddy พอดีไงบี
ไม่ต้องไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อแย่แล้วพี่
บี buddy พอดี
นะ
ให้พี่ได้ครบเลยอะพี่ขาดมันดีไปเนี่ย
เลย พี่ได้ buddy ผม
ไม่ขาดหรอก
ตกใจหมดเลย
ไม่ขาดหรอกพี่นัทเขาอย่างละอย่างละแปด
ยังมีอีกเหรอ
อย่างละแปดฟอยล์ทุกใบ
มีอะไรบ้างอันนั้น
โอ้โหโอเคไม่ขาดแล้วไม่ขาดแล้วโอเคโอเค
อ่าพี่พี่นัทครับเปิดครับเปิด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 ท่านประธานเปิดครับท่านประธานท่านประธาน
อ่าเปิดเปิดมาครับ อ่าครับเชิญครับเอ้ยพี่ให้เจ้าของเขาเปิด
เฮ้ยกาก้าเหรอไปนั้นอะ
อ่า เปิดมา
นี
นี่
วานิตี้ไคเดสทรอยเยอร์นะครับ
่ Vanity Hulk Destroyer นะครับใบนี้คุณดิ
อะไร
อันนี้คือนำลงล็อกใช่ไหม
วโปรดปรานมากเลยแต่ว่าราคามันสูง เดี๋ยวไม่เป็นไร รอแบบไม่พอก็ได้นะ
เออ
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
เฮ้ยแต่มีร้านร้านนึงเขาขายสามร้อยนะ
ง่ายใช่ใช่
ร้านไหนเอ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทิ้งลิงก์ไว้
ไม่ทิ้งลิงก์ไว้นะครับ
ร้านที่เป็นเป็นมีมีเด็กเอาไป
สปอนเซอร์
ไปก่อดราม่า <laughs> เมื่อวานมันมีดราม่าอยู่ โอเค ประมาณนี้
ก็คนในร้านละ คนในร้านอีกร้านหนึ่งเขาไปประมูลมาได้ห้าร้อย
ร้านไหนล่ะครับ
ไม่นี่ว่าไปว่าไป
ร้านอะไรนะ
นี่
เฮ้ยไม่มีไซส์ด้วย
ดังขึ้นอีก เดี๋ยวเดี๋ยว
ประมาณนี้ละกันนะแล้วพี่นัทได้อะไรมาเพิ่มอีกไหม
เอาไอ้เท้าฉาน
มีข้างหน้าอันนี้อะไรนะมีอะไรบ้างไหม
พี่เหลือเฟือ
เนี่ยขอดูหน่อยข้างหน้า มันมีอะไร
พี่เหลือเฟือจัดอะกาก้าแม่งเลือกพี่แล้วอะไอ้เหี้ย
พี่
โอ้โห
เต็มเลย
นัทกาก้าขายผมได้เลย
กาก้า มามามาโอเคก็ประมาณนี้ละกัน
กาก้าสองใบ
ใครชอบกดไลค์กดแชร์
ขอแค่ใบเดียวในการขายอะกาก้า
กด subscribe ช่อง X Crypto ด้วยครับ สวัสดีครับ
เชี่ย